ตัวเต็มวัย ต้องกวาดเบาๆครับกวาดเบาๆครับแบบ ตอนนี้ <coughs> เราจะดูตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยที่บินอยู่
โบบิน
ในบริเวณนี้ในห้องนี้ เขาเรียกว่าแมลงวันลายตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยจะมีอายุ ประมาณ 5-7 วัน จะมีอายุประมาณ 5-7 วัน และตัวเต็มวัยเนี่ย จะไม่กินอาหารแต่จะกินน้ำกับน้ำหวาน ถ้าอยู่ในธรรมชาติเนี่ยก็ จะกินน้ำหวานของ เกสรดอกไม้ แต่ทีนี้ ตัวเต็มวัยที่อยู่ในเนี่ยเราก็จะสเปรย์น้ำ วันหนึ่งสักครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง ตามแต่ว่าคนเลี้ยงจะขยันหรือเปล่าคนที่ดูแลนะ ถ้าขยันก็ได้กินบ่อยถ้าไม่ขยันก็บางวันก็ไม่ได้กินเลย ตัวเต็มวัยเนี่ย อายุประมาณ 5 วันเขาก็จะหาจับคู่ตัวผู้ตัวเมียหาจับคู่ จับคู่เสร็จแล้วก็ผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็ไปวางไข่ แบบนั้น วางไข่ในนู้น ที่เรา วางไม้ให้เขาเพื่อไปวางไข่อย่างนั้น พอเขาวางไข่เสร็จแล้ว วางไข่เสร็จแล้ว ก็จะตาย เขาจะตกตามพื้นเนี่ย ตกลง เราก็ กวาด มาทำอะไรครับ กวาดไปทิ้งว่ะครับ
เปล่า
ไม่ทิ้งนะครับ
ไม่ทิ้ง
เอาไป
ผสมอาหาร
อบก่อน
จ้ะไปอบ
เอาไปอบไปตากแห้งก่อน ตากแห้ง ไมโครเวฟ ให้แห้ง แล้วก็เอาไป เข้าเครื่องปั่น ให้มันเป็นผง ผสมกับ กุ้งทะเล กระดองปู แล้วก็ตัวดักแด้ กวาดมารวม กระดองปูแล้วก็ตัวดักแด้ ปั่นเป็นผง ไปรวมกับ เปลือกกุ้งหัวกุ้งทะเล ก้ามปูกระดองปูไอ ในส่วนนั้นเขาจะ มีไอ้โรงที่เขาแกะ กุ้งแกะปู เขาจะเอาเนื้อไปขายเป็น อาหารแต่ว่าเขาจะมีเปลือกแล้วก็เอาเปลือกมาเอามา ย่างไฟมาอบ พอแห้งปุ๊บเราก็มาตีผง ทีนี้พูดถึงในห้องเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวนี้คือตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยของแมลงวันลายแต่ แมลงวันลายจะมีสีดำ ไม่ลายหรอกแต่ว่าบ้านเราเรียกแมลงวันลาย ตามภาษาของทาง สัตว์ทาง ชื่อสามัญที่เขาเรียกกันเขาเรียกแมลงวันลาย แต่ จริงๆแล้วแมลงวันลายจะมีสี อะไรนะครับป้อมสีดำ
ดำ
สีดำ แต่ภาษาอังกฤษน่าจะตรงนะ
จ้ะ
เพราะภาษาอังกฤษไม่ใช่คำว่า black ใช่ไหม
จ้ะ
black แปลว่าสีอะไรครับป้อม
สีดำ
สีดำ สีดำเหมือนความรักสีดำหรือเปล่า
ไม่
อ๋อความรักสีอะไรสีแดงเหรอ
สีแดง
อุ้ยวันนี้ใส่เสื้อสีเดียวกันเลยไม่ได้นัดหมายนะเนี่ย ความรักสีดำเนี่ยเพลงเนี้ยแต่นี่อันนี้ก็คือ นี่คือสีดำสีดำ
แล้ววันนี้อารมณ์ดีด้วยเนาะ
สีดำ สีดำ Black Soldier Fly หรือ แมลงวัน
ลาย
ลายนะครับ ไม่ใช่แมลงวันดำนะแต่ว่าอาจจะชื่ออื่นอาจจะเรียกว่า แมลงเสือดำเอ๊ะทำไมถึงเรียกแมลงอะ
ก็มันเป็นมะเร็ง
แมลงมีกี่ขาแมลงมีกี่ขา
อันนี้หกขา
มีหกขาเรียกแมลงเนี่ยมีหกขานี่ไง มีหกขา มีหกขาเรียกแมลง แล้วถ้ามีแปดขาเรียกว่าอะไร
ตะขาบแมงป่อง <laughs> เอยตะขาบ
แมงอะไรที่มีหกขาเนี่ยมันชักใยอยู่แมงอะไร
แมงมุม
แมงมุมใช่
แมงมุมมันแปดขาเลย
ก็แปดไงเนี่ยถ้าเรียกแมงเนี่ยถ้ามีแปดขาเรียกแมง
อ๋อ
แมงมุมเนี่ยเรียกแปดขา
อ๋อ อ๋อ
ถ้าแม
ถ้าเป็น
ลงวันลายแมลงวันนี่มีหกขานี่
ถ้าเป็นร้อยๆขาก็ไม่ใช่ นี่จะ
อันนั้นไม่มี ตะขาบหรือกิ้งกืออะไรนะไม่มีมั้ง
ใช่ตะขาบกิ้งกือ
นี่คือตัวเต็มวัย มีอายุ บินได้อยู่ประมาณ
5 วัน
5 วัน ใน5 วันที่มีชีวิตอยู่จะจับคู่กินน้ำเปล่าน้ำหวานผสมพันธุ์วางไข่
จ้ะ
วางไข่เสร็จแล้วก็
เอาไปฟัก
ตัวเขาอะวางไข่เสร็จแล้วก็
<laughs>
เนี่ยตาย
ตาย
เสร็จแล้วเราก็เอาไปเป็นอาหารไก่
จ้ะ
เนาะ ปั่นให้แห้ง ก็เป็นผง นี้คนที่จะเลี้ยงก็ สามารถเก็บรวบรวมได้อย่าทิ้งตัวเนี้ยให้ไก่ไก่ก็กินให้นกนกก็กิน
จ้ะ กิน
อยากให้นกนกกินดีจัง นกนางแอ่นเนี่ยกินแล้วโอ้น้ำลายเยอะเลย นกนางแอ่นเอาอะไรสร้างรัง
น้ำลาย
เอาน้ำลายสร้างรังใช่พอเรากินนี้แล้วน้ำลายเยอะก็ทำให้แบบ
จ้ะ
มีรังเยอะๆ
จ้ะ
ก็ ขายได้ดีขายได้ดีนี่เห็นไหม นี่คือแมลงวันลายตัวเต็มวัย
จ้ะ
นี่เรียกว่าตัวเต็มวัยมีอายุ5 วัน 5 ถึง 7แล้วกันเนาะ
จ้ะ
ในระหว่างที่มีชีวิตอยู่บินจับคู่แล้วก็ ผสมพันธุ์
จ้ะ
เวลาเขาผสมพันธุ์กันเขาทำยังไงปั๊ม
เอาตูดชนกัน
เอาตูดชนกัน
เนี่ย
นี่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 ไหน ไหนไหน เขาเอาตูดชนกันนี่นี่นี่เนี่ยเขาไปดูใกล้ๆเนี่ย นี่เอาตูดชนกันเนี่ย นี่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  นี่เอาตูดชนกัน
จ้ะ
เอาตูดชนกัน เสร็จแล้วก็ผสมพันธุ์ นี่เขาหาคู่เขาเจอแล้วเนี่ยผสมพันธุ์ นี่ข้างบนนี่ข้างบนดูข้างบนเยอะ นู่น นู่น มีชีวิตอยู่5 วัน หาคู่จับคู่เพื่อผสมพันธุ์ ใน5 วันนี้ไม่กินอาหารจะกินแต่
น้ำ
น้ำหวานและน้ำเปล่า
จ้ะ
จับคู่ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ วางไข่ วางไข่ในไหน
ไม้
วางไข่ในไม้นี้ผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็มาวางไข่ในไม้นี้ นี่ในไม้นี้เราเอาไม้มาวางไว้ นี่ในนี้มีไข่เห็นไหมไข่อยู่ในนี้ แล้วก็ใน ไม้นี้
ข้างล่าง
ที่ผสมพันธุ์เนี่ย
มันจะเป็นอาหาร
ก็เป็นอาหาร ทำไมต้องใส่อาหารในนั้นด้วย
ล่อให้มัน มัน
เพราะเขาคิดว่าลูกหลานเขาจะมีอาหารกินในอนาคตจำเป็นต้องไปวางไข่ไปตรงนั้น
ใช่ จ้ะ จ้ะ
ถ้าเกิดวางไข่ที่ไม่มีอาหารลูกหลานเขาก็จะมีอาหารกิน
ไม่มีชีวิตรอด
ไข่ ที่ฟักออกมาก็จะไม่มีชีวิตรอด เขาจึงไปหาวางไข่ไว้ตามแหล่งอาหารเพราะฉะนั้นบ้านเราก็จะเห็นบ่อหมักบ่อดอง บ่อไอ จุลินทรีย์
จ้ะ มีเต็มไหม
บ่อไอฮอร์โมนไข่อะไรพวกนั้นน่ะที่เขาทำกันน่ะ
จ้ะ
ที่เกี่ยวกับ ที่เกี่ยวกับออร์แกนิกอะนะเกษตรอินทรีย์
จ้ะ จ้ะ
แล้วบ่อถ้าเป็นบ่อยาบ่ออะไรคงไม่อยู่มันเหม็น
<laughs> ไม่อยู่แล้วตาย
เออ ใช่ นี่คือ แมลงวันลายตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัย นี่คือแมลงวันลายตัวเต็มวัย นี่จับคู่นี่จับคู่ นี่ตรงนี้ เขาก็จะมีสองเพศนะมีตัวผู้กับตัวเมีย
จ้ะ ตัวเมียกับตัวเมียยังไงก็ไม่ท้องเลย
มันคงผสมพันธุ์กันไม่ได้นะ
ไม่ได้
มันต้องเพศเดียวมันต้องคนละเพศอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ไงมันหากันจนเจอแหละ
จ้ะ
แล้ว เขาบอก ตูดมันจะกลมตูดมันจะแหลมเงี้ย
ตัวผู้จะเยอะกว่าตัวเมียหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะก็นั่นแหละหากันจนเจอเจอแล้วก็ ผสมพันธุ์กันวางไข่ เสร็จแล้วก็ได้เป็น
ลูกหลานเต็ม
ซากก็เหลือซากแบบนี้ เหลือซาก ก็เอาไปเป็นอาหารไก่ต่อไป โอเค
ได้ทุกอย่าง